คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องของนวัตกรรม การปรับปรุงพันธุ์ข้าวใหม่ เพื่อพัฒนาชาวนาและอุตสาหกรรมข้าวไทยมาฝากกันค่ะ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำโดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสภาเกษตรจังหวัด 6 จังหวัดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เพชรบูรณ์ อุทัยธานี นครนายก ศรีสะเกษ และนครสวรรค์ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานการวิจัยทางด้านข้าว เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมและบุคลากร ณ ห้องประชุม อินทนิล สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ได้มีการมุ่งมั่นที่จะผลิตพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสูง เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ให้แก่ชาวนา ผู้ที่เป็นรากฐานสำคัญของประเทศให้มีรายได้ที่สูงขึ้นนะคะ จึงได้นำเอาเทคโนโลยีลำไอออนประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืชค่ะ ซึ่งผลจากการศึกษาวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลายาวนานถึง 10 ปีเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ได้พันธุ์ข้าวที่มีศักยภาพหลากหลายสายพันธุ์ อันจะเป็นการตอบสนองต่อความต้องการใช้งานในหลากหลายรูปแบบค่ะ รวมถึงได้นำเอาข้าวลำไอออนนะคะ ดังกล่าวนี้ขยายผลสู่เกษตรกรภายใต้การบริหารจัดการแบบที่เราเรียกกันว่ามช.ราชบุรีโมเดลค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ชาวนาผู้ปลูกข้าวมีรายได้อย่างต่ำ 10,000 บาทต่อไร่ เน้นเรื่องของการตลาดนำการผลิตนะคะ ดูแลชาวนาสมาชิกครบวงจรแบบปิด รวมถึงมีการควบคุมคุณภาพข้าวตลอดการผลิต ด้วยการปลูกข้าวพันธุ์ใหม่ ผลผลิตสูง คุณภาพเมล็ดดี และมีตลาดรองรับแน่นอน ซึ่งในการขยายผลครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ได้ข้าวพันธุ์ใหม่ 3 สายพันธุ์นะคะ ได้แก่สายพันธุ์ที่ 1 นะคะ เป็นข้าวหอมเพื่อการบริโภค พันธุ์มช. 10-1 หรือ FRK-1 ค่ะ สำหรับสายพันธุ์ที่ 2 นะคะ เป็นข้าวเพื่ออุตสาหกรรมแป้ง พันธุ์สฟ 10-5 หรือ MSY 4 สำหรับพันธุ์ที่ 3 ค่ะ เป็นข้าวเพื่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์ พันธุ์สฟ 10-7 หรือ OSSY 23 นะคะ ซึ่งจากการเพาะปลูกข้าวลำไอออนทั้ง 3 สายพันธุ์ ในช่วงของปี 2562 และก็ 2563 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ก็พบว่าข้าวมีการปรับตัวได้ดี ให้ผลผลิตสูง มีคุณภาพเมล็ดเป็นที่พึงพอใจของเกษตรกร และผู้ประกอบการด้านข้าวนะคะ จึงได้มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกในมช.ราชบุรีโมเดลนี้ออกไปอีก 15 จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี กำแพงเพชร ชัยนาท ปทุมธานี ปราจีนบุรี พิจิตร พิษณุโลก แพร่ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ การนำข้าวลาไมออนทั้ง 3 สายพันธุ์ดังกล่าวนี้นะคะ ไปขยายผลในพื้นที่ต่างๆ ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างแรงจูงใจ และสร้างความหวังให้แก่ชาวนา ให้เกิดความเชื่อมั่นในอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของชาวนาไทย รวมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นใหม่ ในการประกอบอาชีพชาวนาอีกด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast